นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้อริยสัจธรรม ได้ถูกต้อง ด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้ว ยังปรากฏ อยู่โดยพระคุณ มีอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นต้น พร้อมทั้งพระธรรมและ พระอริยสงฆ์ ด้วยเสียงกล้าว อาทิตัสมิงอาคารัสมิงยังดิรหติภาชนัง ตังตัสสะโหติอัฏฐายา โนจยังตัทไดหติ เอวมาดิตโกโลโก ชรายามารเนนะจา เมื่อบ้านเรือนถูกไฟไหม้แล้ว เจ้าของเรือนขนเอาภาชนะใด ออกไปได้ภาชนะนั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่เขา ส่วนสิ่งของที่ไม่ได้ขนออกไปย่อมถูกไฟไหม้แล้วฉันใด สัตว์โลกถูกความแก่และความตาย เผาไหม้แล้วฉันนั้น ปุเพวาทนาสุมโนททังจิตตังภาษาทเย ทัตวาตมโนโหติ เอสายัญญัสสสัมปดา ก่อนจะให้ก็ดีใจ ขณะกำลังให้มีจิตเลื่อมใส เมื่อให้ไปแล้วก็ปลื้มใจ นี่คือความสมบูรณ์แห่งการให้ทาน เอวังยาจิตวาเมธาวีสัทโธมุตเตนะเจตสาอภยาปชังสุขังโลกัง ปันดิโตอุปปัชชาติ ทายกผู้เป็นบัณฑิต มีปัญญามีศรัทธา เมื่อบูชาแล้วด้วยจิตที่ปราศจากความตระหนี่เช่นนี้ ย่อมไปเกิดในโลกที่มีความสุข ปราศจากความเบียดเบียน ทานังสัคคัสสโสปานังทานังปะทยมุตตมัง ทานังอุชุคตังมัคคัง ทานังโมฆะพดังวรัง ทานเป็นบันไดไปสู่สวรรค์ ทานเป็นเสบียงติดตามตนไปได้ ทานเป็นทางสายตรงไปสู่พระนิพพาน ทานเป็นทางอันประเสริฐให้พ้นวัฏฏะสงสาร ณ บัดนี้จะได้นำศาสนธรรมคำสอน ขององค์พระบรมศาสดาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดงให้แก่ท่าน สาธุชนทั้งหลายเพื่อเป็นเครื่องเจริญ อริยทรัพย์ คือศรัทธา ศีล หิริโอตตัปปะสุตตะ จาคะปัญญา อันเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญและใช้สอยอยู่เป็นนิจ เป็นทรัพย์นำไปสู่ สุคติโลกสวรรค์และมรรคผลนิพพาน โดยจะได้นำ อาทิตตชาดก ในขุททกนิกายชาดกมาแสดงมีเนื้อความว่า พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภอสทิสทาน ตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่า อาทิตตัสมิง อาคารสมิง เมื่อบ้านเรือนถูกไฟไหม้เป็นต้น เรื่องอาสทิสทาน มีเนื้อความละเอียดในอรรถกถา มหาโควินทสูตรแล้ว จะไม่นำมาแสดงในที่นี้ ก็ในวันที่สองนับจากวันที่พระเจ้าโกศลถวายอาสทิสทานแล้วภิกษุทั้งหลายสนทนากัน ในโรงธรรมสภาว่า อาวุโสคือผู้มีอายุทั้งหลายพระเจ้าโกศล ทรงฉลาดเลือกเนื้อนาบุญอันประเสริฐ ถวายมหาทานแด่อริยสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ซึ่งก็ถือว่าเป็นทานอันสูงสุด คือสังฆทานที่พระพุทธเจ้า เป็นประมุขพร้อมทั้ง พระภิกษุพระหรือภิกษุณีเป็น บริวาร พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบแล้ว พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย การเลือกถวายทานวิจัยทานการเลือกถวายทาน ในเนื้อนาบุญอันสูงยิ่ง ของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยไม่น่าอัศจรรย์ไม่น่าแปลกใจ ไม่น่าตื่นเต้นอะไร แต่โบราณกบัณฑิตบัณฑิตในอดีตกาล ก็ได้เลือกเฟ้นแล้วจึงได้ถวายมหาทานเหมือนกันอันนั้นน่าอัศจรรย์กว่านะ เพราะว่าไม่มีพระพุทธเจ้า แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดงดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลพระเจ้า เพรุวะมหาราชครองราชสมบัติในเพรุวะนคร ศรีวิรัต ทรงบำเพ็ญทศพิธราชธรรมสงเคราะห์มหาชน ด้วยสังคหวัตถุสี่สังคหวัตถุสี่ คุณธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจกันหรือเป็นคุณธรรมที่ให้เกิด ความรักความ ผูกพันกันเนี่ย มีสี่อย่างคือหนึ่งทานให้วัตถุทานก็มีข้าวน้ำผ้ายาน ดอกไม้ของหอมพวกนี้เป็นต้นสองปิยวาจา กล่าววาจา อันเป็นถ้อยคำ ที่นำความสุขเป็นที่รักของคนฟัง สามอัตถจริยา ก็ประพฤติประโยชน์ ทั้ง ต่อหน้าลับหลังมากบ้างน้อยบ้าง ให้แก่ บุคคล ที่ เราไปสัมพันธ์ด้วย ทางกายทางวาจา อันนี้ก็ เป็นสังคหวัตถุ ข้อที่สามที่จะผูกพัน น้ำใจ ซึ่งกันและกันไว้ได้ประการสุดท้าย สมานัตตตาเป็น ผู้มีตนสม่ำเสมอ ต่อหน้าลับหลัง ก็ทำเหมือนเดิม ในอันที่จะร่วมสุขร่วมทุกข์ มีตนเสมอกัน ในการ รับความสุขความทุกข์ในการยืนเดินนั่งนอนไปด้วยกัน ไม่ทำตัว เหินห่างหรือ เหนือกว่าข่มผู้อื่นอันนี้ไม่ทำ และก็ทำสม่ำเสมอต่อหน้าลับหลัง สมานัตตตานี้ก็เป็น สังคหวัตถุธรรมประการที่สี่ ที่พระราชา หรือคนทั้งหลายทั่วไปไม่ว่าจะอยู่ใน ฐานะในตำแหน่ง ในกิจการอะไรควรทำ ในฐานะพ่อแม่ ก็ควรทำต่อบุตรธิดาในฐานะบุตรธิดาก็ควรทำต่อมารดาบิดา ในฐานะญาติพี่น้องสามีภรรยาเพื่อนฝูงผู้ ปกครองผู้อยู่ใต้ปกครองผู้เป็นเจ้านายเป็น ผู้รับใช้ ถ้าหากว่ามาพบกันแล้วควรจะ ทำสังคหวัตถุธรรมสี่นี้เข้าหากัน พระเจ้าเพรุวะมหาราชทรงดำรงอยู่ในฐานะเป็นมารดาบิดาของมหาชนก็ด้วยสังคหวัตถุ สี่ประการนี้แหละ ได้ให้ทานแก่คนกำพร้าวานิพกและยาจกทั้งหลายมากมาย พระองค์มีอัครมเหสีพระนามว่าสมุททวิชยาเป็นบัณฑิตสมบูรณ์ด้วยความรู้ วันหนึ่งพระเจ้าเพรุวะมหาราชเสด็จทอดพระเนตรโรงทานของพระองค์ ทรงพระดำริว่าปฏิคาหกทั้งหลาย ล้วนเป็นผู้ทุศีล เหลวไหล บริโภคทานของเรา ก็คือเป็น ผู้ที่ไม่มีคุณธรรม อะไรให้น่าเลื่อมใสเลยนะ ข้อนั้นไม่ทำให้เรายินดีเลย เราใคร่จะถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้มีศีล เป็นคนฉลาดนะ ผู้ที่จะมีศีลในยุคนั้น จะเสมอด้วยพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้อริยสัจสี่เฉพาะตนเอง มีศีลบริสุทธิ์ เสมอด้วยพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่มี เป็นอัคระ ก็คือยอดเยี่ยมทักขิไณยบุคคล บุคคลผู้สามารถทำของที่เขา นำมาบูชานำมาถวายแม้น้อยให้มีผลได้มากที่สุดยอดเยี่ยมเลยนะ แต่ท่านเหล่านั้นอยู่ในหิมวันตประเทศอยู่ในป่าหิมพานต์ ใครหนอจะไปนิมนต์ท่านมา ได้ รับทานของเราเราจะส่งใครไปนิมนต์ได้ อยู่ไกลเหลือเกิน แล้วได้ตรัสบอกความนั้นแด่พระเทวี ลำดับนั้นพระเทวีฉลาดนะ ปัญญานี่มันใช้ดำเนินชีวิตดีที่สุดนะ กำหนดเหตุผลซะก่อนแล้วก็ ดำเนิน กระทำไปตามเหตุตามผล ด้วยปัญญาพิจารณานั่นแหละ พระเทวีได้ทูลพระราชาว่าข้าแต่มหาราช ขอพระองค์อย่าทรงวิตกเลยหม่อมฉันจักส่งดอกไม้ ไปนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยกำลังทาน ที่จะพึงถวาย ด้วยกำลังศีล และกำลังความสัตย์ ของเราทั้งหลาย ความสัตย์นี่ก็คือคำจริงนะพูดคำจริง มีอานุภาพมากนะ น่าจะกล่าวว่า มากเหนือกำลังใดๆเลย ครั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายมาถึงแล้ว จึงจักถวายทานที่สมบูรณ์ด้วยบริขารด้วยวัตถุสิ่งของ อันสมควรน่ะทุกอย่าง ของสิบอย่าง มีข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้เป็นต้นนั่นแหละ พระราชารับสั่งว่าดีแล้วแล้วรับสั่งให้ตีกลองประกาศว่า ชาวพระนครทั้งสิ้นจงสมาทานศีลโอ้ฉลาดมากเลยนะ เราจะนิมนต์ผู้มีศีลมาก็ต้องมีศีลเป็น เครื่องนิมนต์นะ เราจะไปนิมนต์ผู้มีศีลด้วยการไม่มีศีลใครเขาจะมา ก็ต้องนิมนต์เชิญมาด้วยคุณธรรมที่ใกล้เคียงกันหรือทัดเทียมกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ประชาชนก็สมาทานศีลห้า ส่วนพระองค์เองพร้อมด้วย ข้าราชบริพาร ก็ทรงอธิษฐานองค์อุโบสถเอาให้เหนือกว่าเลย รักษาศีลอุโบสถแปดข้อไปเลย บำเพ็ญมหาทานก็ยังบำเพ็ญมหาทานอยู่ แล้วให้ราชบุรุษถือกระเช้าทองคำใส่ดอกมะลิเต็ม เสด็จลงจากปราสาทประทับที่พระลานหลวง ทรงกราบเบญจางคประดิษฐ์เหนือแผ่นดินพระราชาทำเองเลยนะ แล้วผินพระพักตร์ไปทางทิศปราจีน ทิศตะวันออกนะ แล้วถวายนมัสการประกาศว่า ข้าพเจ้าขอนมัสการพระอรหันต์ทั้งหลายในทิศปราจีนถ้าคุณความดีอะไรอะไรของข้าพเจ้ามีอยู่ไซ ขอท่านทั้งหลายจงอนุเคราะห์พวกข้าพเจ้าโปรดมารับภิกษาหารของข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด อันนี้ก็เป็นหลักได้ว่าถ้าเรา อยากจะได้อะไรเนี่ย ก็จะต้องมีคุณธรรม ที่จะเป็นเหตุ ให้ได้สิ่งนั้นมีทานมีศีลมีภาวนานี่แหละ อยากจะ ได้ ถวายทาน แด่พระอรหันต์ อยากจะได้ฟังธรรมของพระอรหันต์ อยากจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานอยากจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอะไรเนี่ย ต้องการอะไร อาศัย ทานศีลภาวนาบุญบารมีนั่นแหละเป็นเครื่องขอ ให้สำเร็จความต้องการได้ทุกอย่าง นี่ก็ นิมนต์พระ ปัจเจกพุทธเจ้า นิมนต์ด้วยอะไร ก็ด้วยศีลด้วยทานของตน แล้วทรงซัดดอกมะลิไปเจ็ดกำมือ ในวันรุ่งขึ้นไม่มีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาเพราะในทิศปราจีน ไม่มีพระปัจเจกพุทธเจ้า ในวันที่สองทรงนมัสการนมัสการไปทางทิศทักษิณทิศใต้ ก็หามีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาไม่ วันที่สามทรงนมัสการไปทางทิศปัจฉิมกับตะวันตกนะ ก็หามีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาไม่วันที่สี่ทรงนมัสการไปทางทิศอุดรทิศเหนือ ก็แหละครั้นทรงนมัสการแล้วทรงซัดดอกมะลิไปเจ็ดกำมือ เป็นเครื่องบูชาคุณของพระ อรหันต์นั่นแหละ อธิษฐานด้วยนะอธิษฐาน ตั้งใจมั่นนั่นแหละกล่าวว่าขอพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายที่อยู่ในหิมวันตประเทศด้านทิศอุดร จงมารับภิกษาหารของข้าพเจ้า ดอกมะลิได้ลอยไปตกลงเหนือพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายห้าร้อยองค์ที่เงื้อมภูเขานันทมูลกะ พระปัจเจกจะอยู่ที่นั่นประจำนะ ก็สำเร็จผลละ พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นพิจารณาดูก็รู้ว่าพระราชานิมนต์ วันรุ่งขึ้นจึงเรียกพระปัจเจกพุทธเจ้ามาเจ็ดองค์นะ แล้วกล่าวว่าแน่ท่านผู้นิรทุกข์พระราชานิมนต์ท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายจงสงเคราะห์พระราชาเถิด การที่ พระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศมารับทานเนี่ยไม่ได้สงเคราะห์พระปัจเจกพุทธเจ้า ให้ได้อาหารกินต่ออายุไม่ใช่นะ เป็นการสงเคราะห์พระราชา หรือผู้จะถวายทานต่างหากเพราะว่าผู้ถวายทานจะได้บุญมากบุญนั่นแหละ จะเป็นตัวสงเคราะห์ ให้ผู้ถวายทานนั้น ได้รับประโยชน์สุขทั้งชาตินี้ชาติหน้าจนถึงพระนิพพานได้ เพราะฉะนั้นการสงเคราะห์นี่ สิ่งที่สงเคราะห์ชีวิตเราดีที่สุดก็คือบุญบารมีที่เราทำ ไม่ใช่คนอื่นนะ ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าจะ มาโปรดมาสงเคราะห์เราด้วยการ มาเอาวัตถุสิ่งของมีอาหารมาให้เราแล้วนั่นจะชื่อว่าเป็นการสงเคราะห์ไม่ใช่นะ หรือพระพุทธเจ้า จะต้องมาตามคอยดูแลชีวิตเรา ให้เราปลอดภัยก็ไม่ใช่การสงเคราะห์ การสงเคราะห์ที่ถูกต้อง ก็คือพระผู้มีพระภาคเจ้า บำเพ็ญบารมีสามสิบประการ สี่อสงไขยแสนกับตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว มาแสดงธรรมให้เราฟังนั่นแหละ ชื่อว่าเป็นการสงเคราะห์ ทำไมอ่ะ เพราะว่าการฟังธรรมนั้นจะเป็นเหตุ ให้เราได้อริยทรัพย์ มีศรัทธาเป็นต้นและก็มีปัญญาเป็นที่สุด ซึ่งศรัทธา เป็นต้นและปัญญาเป็นที่สุดนั่นแหละ จะกำจัดกิเลส ทุกข์ในวัฏสงสาร ให้แก่ตัวเราได้สำเร็จชื่อว่าสงเคราะห์กันโดยสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเราประสงค์จะ สงเคราะห์ใคร หรืออยากจะได้อะไรมาสงเคราะห์เรา ก็ต้อง นึกถึงพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าไว้นั่นแหละเป็นสิ่งสงเคราะห์ ตัวเราและผู้อื่นที่ดีที่สุดไม่มีสิ่งอื่นดีกว่านี้ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าเหล่านั้นก็เหาะมาลงที่ประตูพระราชวังพระเจ้าเพรุวะมหาราชทอดพระเนตรเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นแล้วทรงโสมนัสดีใจอย่างยิ่ง นมัสการแล้วนิมนต์ขึ้นปราสาททรงสักการะบูชาเป็นการใหญ่ แล้วถวายทาน ครั้นท่านฉันเสร็จแล้วได้นิมนต์ให้มาฉันในวันต่อต่อไปอีกจนครบหกวัน